สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันหนาหูเลยค่ะ การกลับมาของนโยบายที่หลายคนคุ้นเคย และก็อาจจะเออรอคอยด้วยซ้ำอย่างโครงการคนละครึ่งนะคะ ได้ยินว่ามีข่าวว่าจะถูกปัดฝุ่นนำกลับมาใช้อีกครั้ง
ครับ ก็เป็นกระแสที่มาแรงทีเดียวครับช่วงนี้
วันนี้เราเลยจะมาชวนคุยสำรวจความเป็นไปได้ในการฟื้นโครงการนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้รัฐบาลชุดใหม่กันค่ะ ข้อมูลที่นำมาคุยกันวันนี้ก็หลากหลายทีเดียวนะคะ ทั้งจากรายงานข่าวล่าสุด บทวิเคราะห์จากนักเศรษฐศาสตร์
ครับ มีความเห็นจากภาคธุรกิจด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พวกสมาคมต่างๆ แล้วก็มีเสียงจริง ๆ จากพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการรายย่อย ที่เราพอจะรวบรวมมาได้จากหลาย ๆ แหล่งเลยค่ะ
อืม ดีเลยครับ จะได้เห็นภาพรอบด้าน
เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะชวนทำความเข้าใจกันค่ะ ว่าหน้าตาของคนละครึ่งรอบใหม่ที่คาดการณ์กันเนี่ย มันเป็นยังไง แล้วจะส่งผลกระทบแบบไหน มีข้อดีข้อควรพิจารณาอะไรบ้าง และมุมมองต่อเรื่องนี้ในบริบทเศรษฐกิจปัจจุบันเป็นยังไง เอาละค่ะ มาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่า เอ่อทำไมจู่ๆโครงการนี้ถึงถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงอีกครั้งในช่วงนี้ล่ะคะ ปฏิกิริยาแรก ๆ ที่ออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ การที่คนละครึ่งกลับมาเป็นประเด็นร้อนแรงอีกครั้งเนี่ย คงต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งมาจากความสำเร็จ แล้วก็ความทรงจำที่ดีของผู้คนจำนวนมาก ที่มีต่อโครงการนี้ในอดีตนะครับ
ใช่ค่ะใช่ช่วงโควิดนี่ฮิตมากเลย
ครับ ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมัยรัฐบาลชุดก่อน โครงการนี้ออกมาในช่วงที่เราเผชิญกับวิกฤตโควิด สิบเก้า พอดี ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าช่วยลดภาระค่าครองชีพ แล้วก็กระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยได้ค่อนข้างตรงจุดเลยนะครับ
อืมจำได้เลยค่ะ เสียงตอบรับดีมากทั้งคนซื้อคนขาย
ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากจากทั้งประชาชนแล้วก็ร้านค้าเล็กๆครับ
ใช่เลยค่ะจำได้ว่าบรรยากาศตอนนั้นคึกคักมาก เดินไปทางไหนก็เห็นป้ายคนละครึ่งเต็มไปหมด แล้วอะไรคือเหตุผลที่รัฐบาลชุดปัจจุบันมองว่า ถึงเวลาต้องนำมันกลับมาอีกครั้งละคะ ในเมื่อสถานการณ์โควิดก็คลี่คลายไปแล้ว
เอ่อเหตุผลหลักๆที่ถูกอ้างถึงก็คือว่า รัฐบาลอาจจะมองว่านี่เป็นเครื่องมือกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นที่เห็นผลเร็ว และที่สำคัญคือทำได้จริงอะครับ เพราะว่ามีโครงสร้างพื้นฐานเดิมรองรับอยู่แล้ว
อ๋อ พวกแอป พวกระบบร้านค้าเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทั้งแอปพลิเคชัน ระบบร้านค้า ซึ่งอาจจะตอบโจทย์สถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันที่บางฝ่ายยังมองว่าอาจจะยังฟื้นตัวไม่เต็มที่นัก อาจจะยังมีความเปราะบางอยู่บ้าง เช่น รายได้จากการท่องเที่ยวที่อาจจะยังไม่กลับมาเท่าช่วงก่อนโควิด
อืม อืม
หรือว่าภาพรวมกำลังซื้อที่คนยังอาจจะระมัดระวังการใช้จ่ายอยู่บ้างนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือเหมือนเป็นเครื่องมือที่คุ้นมือ หยิบมาใช้ได้เร็วในจังหวะที่อยากจะบูสต์เศรษฐกิจพอดี
ถูกต้องครับ เรื่องจังหวะเวลาก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกัน การนำนโยบายที่ประชาชนรู้จักดี แล้วก็เคยได้ผลกลับมาใช้เนี่ย อาจถูกมองว่าเป็นวิธีสร้างผลงานที่จับต้องได้ให้รัฐบาลใหม่ได้อย่างรวดเร็วด้วยครับ
อ่าฮะ เป็นผลงานที่เห็นภาพชัดเจน
แล้วก็ที่ทำให้เรื่องนี้มีน้ำหนักมากขึ้นก็คือ ทางกระทรวงการคลัง โดยเฉพาะท่านปลัดคุณลวรันแสงสนิทนะครับ ก็ออกมายืนยันถึงความพร้อมแล้ว
อ้าวเหรอคะ ยืนยันแล้ว
ครับ ทั้งในเรื่องระบบที่ยังคงดูแลอยู่ แล้วก็การเตรียมงบประมาณเบื้องต้นไว้รอ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ทำให้ดูมีความเป็นไปได้สูงขึ้นมาก
พอพูดถึงความพร้อมงั้นเรามาดูกันที่รูปแบบการทำงานเลยดีกว่าค่ะ หลักการพื้นฐานที่ว่ารัฐช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ประชาชนจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้น่าจะยังเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลักการ Co-payment ห้าสิบ ห้าสิบ นี่ ยังไงก็น่าจะเป็นแกนหลักเหมือนเดิมครับ
แล้วเรื่องแอป เป๋าตังที่หลายคนยังมีติดเครื่องกันอยู่ เพราะใช้ซื้อสลากดิจิทัลบ้าง หรือทำธุรกรรมอื่นๆ นี่คือจะกลับมาเป็นพระเอกอีกครั้งเลยหรือเปล่าคะ
คาดว่าอย่างนั้นเลยครับ แอปเป๋าตังก็น่าจะเป็นช่องทางหลักสำหรับประชาชน เพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ภาครัฐลงทุนพัฒนาไปมากแล้ว แล้วคนส่วนใหญ่ก็คุ้นเคย ยังมีการใช้งานอยู่ต่อเนื่อง
จริงค่ะ ใช้กันเยอะอยู่
ส่วนฝั่งร้านค้าก็จะเป็นแอปถุงเงินที่ใช้รับชำระเงินเหมือนเดิม ซึ่งระบบหลังบ้านตรงนี้ ทางคลังก็ยืนยันว่าพร้อมใช้งานทันที ถ้ามีสัญญาณไฟเขียวมา
ทันทีเลย ระบบพร้อมขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ท่านปลัดว่าอย่างนั้นนะครับ ถ้ามีนโยบายชัดเจนลงมาก็เดินหน้าได้เลย
แล้วคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ล่ะคะ มีแนวโน้มว่าจะเปลี่ยนแปลงไปไหม หรือยังคงเกณฑ์เดิมที่ค่อนข้างกว้างอยู่แล้วคะ
เอ่อ ข้อมูลเบื้องต้นที่ออกมานะครับ ก็ยังชี้เป็นในแนวทางเดิมครับ
แนวทางเดิมคือ
ก็คือเป็นคนไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป มีบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็มีเงื่อนไขสำคัญคือ ไม่ได้เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะครับ
อ๋อ ยังเหมือนเดิมคือไม่ทับซ้อนกับบัตรคนจน
ใช่ครับ เหตุผลเดิมก็คือกลุ่มผู้ถือบัตรเนี่ยเขาได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐ ผ่านช่องทางอื่นอยู่แล้ว การกำหนดเกณฑ์แบบนี้ก็เท่ากับว่ายังคงครอบคลุมประชากรกลุ่มใหญ่ของประเทศเหมือนเดิมครับ
ตั้งแต่วัยรุ่น นักศึกษา วัยทำงาน ผู้สูงอายุที่ไม่ได้มีบัตรก็ได้หมด
ครับผม
ฟังดูเหมือนพยายามจะทำให้เข้าถึงง่ายไม่ซับซ้อนเหมือนเดิมนะคะ
ครับผม
แล้วเรื่องสำคัญอย่างงบประมาณล่ะคะ ที่บอกว่าเตรียมไว้เบื้องต้น สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท นี่เพียงพอหรือเปล่า แล้วจะเริ่มใช้ได้เมื่อไหร่กันแน่คะ
ตัวเลข สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท อันนี้เป็นงบที่กันไว้จากงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ในส่วนของงบกระตุ้นเศรษฐกิจ
อ๋อ งบปีหน้า
ใช่ครับ ซึ่งปีงบประมาณ หกสิบเก้า เนี่ย จะเริ่มวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พอดี
อ๋อ ค่ะ
ดังนั้นไทม์ไลน์ที่คาดการณ์กันเร็วที่สุดก็คือ อาจจะเริ่มโครงการได้ในเดือนตุลาคม หกสิบแปด นี้เลยครับ
ตุลาคมปีนี้เลย เร็วนะคะเนี่ย
ครับ ถ้าทุกอย่างพร้อมนะครับ ส่วนคำถามว่าเพียงพอไหม อันนี้เอ่อต้องขึ้นอยู่กับรายละเอียดสุดท้ายของโครงการด้วยครับ เช่น วงเงินต่อคนจำนวนผู้เข้าร่วม แต่ทางคลังก็เปิดช่องไว้นะครับว่า หากงบประมาณส่วนนี้ไม่พอ
ค่ะ
ก็อาจพิจารณาโยกงบประมาณจากงบกลาง ซึ่งเป็นงบสำรองกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น มาเพิ่มเติมได้ครับ
การที่บอกว่าอาจจะต้องใช้งบกลางมาเพิ่มนี่ ก็น่าสนใจนะคะ มันสะท้อนว่ารัฐบาลอาจจะมองว่าเรื่องนี้สำคัญและเร่งด่วนจริง ๆ หรือเปล่า
ครับ อาจจะเป็นอย่างนั้น
แต่ในอีกมุมมันก็อาจจะทำให้เกิดคำถามเรื่องการจัดลำดับความสำคัญ เมื่อเทียบกับปัญหาอื่น ๆ ที่อาจจะรอใช้งบกลางอยู่เหมือนกันนะคะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดครับ การใช้งบกลางนี่มักจะถูกจับตามองเสมอ เพราะเป็นอำนาจของฝ่ายบริหารในการจัดสรร ซึ่งก็ต้องมีการชี้แจงเหตุผลความจำเป็นอย่างรอบคอบล่ะครับ
อืม ค่ะ
แต่ในแง่ความพร้อมด้านระบบและการบริหารจัดการ ทางคลังก็ดูจะมั่นใจนะครับ เพราะมีบทเรียนและโครงสร้างเดิมอยู่แล้ว
แล้วฝั่งร้านค้าล่ะคะ ร้านเดิมที่เคยร่วมโครงการต้องทำอะไรไหม หรือต้องลงทะเบียนใหม่ทั้งหมด เห็นว่ามีจำนวนร้านค้าเข้าร่วมเดิมเยอะมากเลย
ทางปลัดคลังให้ข้อมูลว่า ร้านค้าเดิมที่เคยเข้าร่วมโครงการ แล้วแอปถุงเงินยังใช้งานได้อยู่ มีการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว ก็น่าจะสามารถเข้าร่วมโครงการใหม่ได้เลยครับ ไม่ต้องดำเนินการอะไรเพิ่มเติม
อ๋อ สะดวกเลยนะคะร้านเดิม
ใช่ครับ ซึ่งนี่เป็นข้อดีที่ทำให้โครงการเริ่มได้เร็ว แต่แน่นอนว่าจะมีการเปิดรับสมัครร้านค้าใหม่ด้วยสำหรับผู้ประกอบการที่ไม่เคยเข้าร่วมมาก่อน หรืออาจจะลบแอปไปแล้ว
ค่ะ
ขั้นตอนการสมัครก็คาดว่าจะคล้ายเดิม คือผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม หรือติดต่อธนาคารกรุงไทยโดยตรงครับ
มีข้อสังเกตอะไรเกี่ยวกับประเภทของร้านค้าที่เข้าร่วมได้บ้างไหมคะ เงื่อนไขเดิมค่อนข้างเน้นร้านค้ารายย่อยจริง
ใช่ครับ จุดเด่นอย่างหนึ่งของโครงการเดิมคือ การกำหนดเงื่อนไขร้านค้าที่ค่อนข้างชัดเจน ว่าเน้นผู้ประกอบการรายย่อยจริง ๆ เช่น ร้านอาหาร เครื่องดื่ม สินค้าทั่วไปที่ไม่ได้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล
ๆ อืม
และที่สำคัญคือไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อที่เป็นธุรกิจแฟรนไชส์ขนาดใหญ่
ใช่ค่ะ อันนี้ชัดเจน
ซึ่งการคงเงื่อนไขลักษณะนี้ไว้ ก็น่าจะยังเป็นการมุ่งเป้าช่วยเหลือผู้ประกอบการตัวเล็กๆ ให้เข้าถึงกำลังซื้อได้มากขึ้นเหมือนเดิมครับ
เอาละค่ะ ทีนี้มาถึงคำถามยอดฮิตเลย รายละเอียดและเงื่อนไขในรอบใหม่นี้ จะมีอะไรที่อาจจะเปลี่ยนไปบ้างคะ โดยเฉพาะเรื่องวงเงินที่จะให้ต่อคน และก็วงเงินใช้จ่ายต่อวัน เฟส ห้า ล่าสุดจำได้ว่ารัฐช่วยจ่ายสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันทำให้ใช้จ่ายได้รวม สามร้อย บาทต่อวัน รอบนี้จะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรคะ
ประเด็นเรื่องวงเงินนี่เอ่อ ยังเป็นเรื่องที่รอความชัดเจนจากทางรัฐบาลนะครับ ยังไม่มีการประกาศตัวเลขออกมาอย่างเป็นทางการ
ยังไม่ฟันธงเนาะ
ครับ แต่ก็เริ่มมีเสียงสะท้อนแล้วก็ข้อเสนอจากภาคส่วนต่างๆ เข้ามาบ้างแล้ว อย่างทางสมาคมภัตตาคารไทย เขาก็เสนอไอเดียที่น่าสนใจหลายอย่างครับ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ข้อเสนอแรกคือ อยากให้สิทธิ์แบบถ้วนหน้าแก่ผู้ที่เข้าเกณฑ์ทุกคนนะครับ แล้วก็เสนอให้กำหนดวงเงินใช้จ่ายขั้นต่ำ
ขั้นต่ำ
ใช่ครับ ขั้นต่ำต่อวันไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรืออาจจะถึง สามร้อย บาทไปเลย
โห ให้ขั้นต่ำเลย ทำไมคะ
เหตุผลที่เขาให้คือเพื่อให้สอดคล้องกับค่าครองชีพและราคาอาหารในปัจจุบัน ที่อาจจะเฉลี่ยอยู่ที่มื้อละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท ถ้าให้ใช้ได้วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็อาจจะพอดีสำหรับ สองถึงสาม มื้อ แต่ถ้าให้ สามร้อย บาท ก็จะยิ่งกระตุ้นการใช้จ่ายในร้านอาหารได้มากขึ้นนะครับ
การกำหนดขั้นต่ำนี่น่าสนใจนะคะ ปกติเราจะคุ้นกับการกำหนดเพดานสูงสุดมากกว่า
ใช่ครับ นอกจากนี้ยังมีข้อเสนอเรื่องการแบ่งจ่ายวงเงินเป็นรอบๆด้วยครับ
อ๋อ แบ่งเป็นงวดงวด
ประมาณนั้นครับ เช่น รอบแรกอาจจะให้วงเงินรวมค่อนข้างสูงหน่อย อาจจะ สามพัน บาทต่อคน เพื่อกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายอย่างรวดเร็วในช่วงแรก โดยเฉพาะถ้าโครงการออกมาในช่วงที่เป็น low season ของการท่องเที่ยว
อืมอืมกระตุ้นช่วงเงียบๆ
ครับ แล้วรอบถัดไปอาจจะลดวงเงินลง อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางที่เสนอเข้ามาเพื่อบริหารจัดการงบประมาณและกระตุ้นพฤติกรรมครับ
ฟังดูเหมือนภาคธุรกิจก็พยายามเสนอแนวทางที่คิดว่าจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับพวกเขานะคะ
ครับผม ก็เป็นธรรมดาครับ
ด้านในมุมของนักวิชาการล่ะคะ มีข้อเสนอแนะอะไรที่แตกต่างออกไปไหม โดยเฉพาะเมื่อมองในภาพรวมเศรษฐกิจและข้อจำกัดด้านงบประมาณที่อาจจะไม่เท่าช่วงโควิดแล้ว
มีครับ มีข้อเสนอที่น่าสนใจมากจากรศดรอธิพัฒน์มุทิตาเจริญ จากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬานะครับ ซึ่งท่านได้ศึกษาโครงการคนละครึ่งในเฟสก่อนๆมาแล้ว แล้วก็เสนอแนวคิดสำหรับคนละครึ่ง สองจุดศูนย์
สองจุดศูนย์ เลย
ครับ ว่าควรจะปรับเงื่อนไขบางอย่างเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของเม็ดเงินที่ลงไป ภายใต้งบประมาณที่จำกัดมากขึ้น
เพิ่มประสิทธิภาพนี่หมายถึงอะไรคะ และทำยังไงได้บ้าง
ท่านอ้างอิงโมเดลที่ใช้ในต่างประเทศครับ เช่นในจีนที่มีการใช้เงื่อนไขเข้ามาช่วยกระตุ้นพฤติกรรม ข้อเสนอหลักๆมี สอง อย่างครับ หนึ่ง คือการกำหนดเกณฑ์การใช้จ่ายขั้นต่ำ Minimum Spending Requirement
อ๋อ คล้ายๆที่สมาคมภัตตาคารเสนอนะคะ แต่คนละมุม
คล้ายกันแต่เหตุผลอาจจะต่างกันนิดหน่อยครับ คือมุมนักวิชาการมองว่า เช่น อาจจะต้องซื้อสินค้าให้ครบ หนึ่งร้อย บาท หรือ สองร้อย บาทก่อน ถึงจะได้รับส่วนลดจากรัฐ แทนที่จะให้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่บาทแรกเหมือนเดิม
อ๋อ แบบนี้ก็จะจูงใจให้คนใช้จ่ายต่อครั้งมากขึ้น
ใช่ครับ แนวคิดคือเพื่อป้องกันการใช้สิทธิ์กับยอดซื้อเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจจะไม่ได้กระตุ้นการบริโภคใหม่มากนัก
เข้าใจค่ะ แล้วข้อเสนอที่สองคืออะไรคะ
ข้อเสนอที่ สอง คือการกำหนดวันหมดอายุ expiration date ของสิทธิ์หรือคูปองที่ได้รับให้สั้นลง
ให้หมดอายุเร็วขึ้น
ครับ อาจจะเป็นรายสัปดาห์หรือราย สอง สัปดาห์ เพื่อเร่งรัดให้คนรีบนำไปใช้จ่าย ไม่เก็บสิทธิ์ไว้นานจนเกินไป ซึ่งต่างจากของเดิมที่อาจจะให้เวลาค่อนข้างนานนะครับ
แนวคิดเบื้องหลังของการปรับเงื่อนไขพวกนี้คืออะไรคะ ทำไมถึงคิดว่าจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้
แนวคิดนี้เชื่อมโยงกับหลักเศรษฐศาสตร์ที่เรียกว่า เอ็ม พี ซี ครับ หรือ Marginal Propensity to Consume นะครับ
เอ็ม พี ซี คืออะไรคะ
ถ้าแปลง่ายๆก็คือ ความโน้มเอียงในการบริโภคส่วนเพิ่มนะครับ หมายความว่าเมื่อรัฐให้เงินสนับสนุนไปหนึ่งบาทเนี่ย มันจะไปกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายใหม่จริง ๆ เพิ่มขึ้นกี่บาท ไม่ใช่แค่การใช้จ่ายที่คนคนนั้นจะจ่ายอยู่แล้ว หรือแค่เปลี่ยนที่จ่ายนะครับ
อ๋อ คือว่าวัดว่ามันกระตุ้นให้ซื้อเพิ่มจริง ๆ แค่ไหน
ถูกต้องครับ
แล้วโครงการคนละครึ่งเดิม ค่า เอ็ม พี ซี เป็นอย่างไรคะ
เอ่อจากการศึกษาโครงการคนละครึ่งในอดีตนะครับ พบว่ามีค่า เอ็ม พี ซี เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ครับ
ศูนย์จุดสี่ หมายความว่ายังไงคะ
ซึ่งหมายความว่ารัฐให้เงินสนับสนุน หนึ่ง บาททำให้เกิดการใช้จ่ายใหม่เพิ่มขึ้นจริง ๆ เพียง สี่สิบ สตางค์เท่านั้นเองครับ
หา แค่ สี่สิบ สตางค์เองเหรอคะ จาก หนึ่ง บาท
ใช่ครับ ส่วนอีก หกสิบ สตางค์อาจจะเป็นการใช้จ่ายที่เขาตั้งใจจะจ่ายอยู่แล้ว หรือเป็นการทดแทนการใช้จ่ายอื่น ๆ ซึ่งตัวเลข ศูนย์จุดสี่ นี้ ถ้าเทียบกับมาตรการอื่น ๆ หรือโมเดลในต่างประเทศ ถือว่ายังไม่สูงมากนะครับ
ว้าว แค่ ศูนย์จุดสี่ เองเหรอคะ แสดงว่าเงินที่รัฐใส่ลงไปส่วนใหญ่ ไม่ได้กระตุ้นให้เกิดการซื้อเพิ่มเท่าที่ควร
อาจจะตีความแบบนั้นได้ครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับโมเดลที่รศดรอธิพัฒน์ยกตัวอย่างมา อย่างในจีนที่ใช้เงื่อนไขเข้มข้นกว่า เช่นกำหนดขั้นต่ำและวันหมดอายุที่สั้นลง พบว่าสามารถสร้างค่า เอ็ม พี ซี ได้สูงถึง สามจุดศูนย์ เลยนะครับ
สามจุดศูนย์ จาก ศูนย์จุดสี่ เป็น สาม โห ต่างกันเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ มันคือความแตกต่างเรื่องตัวทวีคูณทางเศรษฐกิจ multiplier effect ที่ต่างกันมาก ดังนั้นข้อเสนอให้ปรับเงื่อนไข เช่นกำหนดขั้นต่ำ หรือวันหมดอายุ ก็มีเป้าหมายเพื่อจะพยายามเพิ่มค่า เอ็ม พี ซี นี้ให้สูงขึ้นทำให้เม็ดเงินงบประมาณที่มีจำกัดในรอบนี้ สามารถสร้างผลกระทบต่อเศรษฐกิจได้มากขึ้นนั่นเองครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจและสำคัญมากเลยนะคะ โดยเฉพาะเมื่องบมีจำกัด การใช้เงินทุกบาทให้คุ้มค่าที่สุดย่อมเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณา งั้นขอทบทวนนิดนึงขอว่า สินค้าและบริการประเภทไหนบ้างที่คาดว่าจะยังใช้สิทธิ์ได้ตามเงื่อนไขเดิมที่ค่อนข้างกว้างขวางอยู่แล้วคะ
ครับ ถ้าอิงตามเงื่อนไขเดิมก็จะครอบคลุมสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปครับ หลักๆ คืออาหาร เครื่องดื่ม สินค้าในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
แต่ก็มีข้อยกเว้นที่ชัดเจนนะครับ เช่น สลากกินแบ่งรัฐบาล เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาสูบ
พวกนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ บัตรกำนัล บัตรเงินสด แล้วก็สินค้า หรือบริการที่มีลักษณะเป็นการจ่ายล่วงหน้า พวกนี้จะใช้สิทธิ์ไม่ได้ครับ
แล้วในส่วนของบริการล่ะคะจำได้ว่าเฟสหลังๆ เริ่มมีบริการเข้าร่วมได้มากขึ้น
ใช่ครับ นอกจากสินค้าแล้วยังครอบคลุมบริการบางประเภทด้วย เช่น บริการนวด สปา ทำผม ทำเล็บ
อ๋อ พวกบริการเสริมสวยสุขภาพ
ครับ อันนี้ก็ช่วยกระจายไปสู่ธุรกิจบริการขนาดเล็กได้มากขึ้น รวมถึงค่าบริการขนส่งสาธารณะบางประเภทด้วยครับ
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น แท็กซี่มิเตอร์ รถตุกตุก รถสองแถว วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็คนขับมีใบอนุญาตขับขี่สาธารณะนะครับ
อ๋อ วินมอเตอร์ไซค์ก็ได้เหรอคะ
ได้ครับถ้าเข้าเงื่อนไขนะ นอกจากนี้ยังรวมถึงระบบขนส่งมวลชนหลักๆ อย่างรถไฟฟ้า รถไฟใต้ดิน รถเมล์ เรือโดยสารสาธารณะด้วยครับ
การที่ครอบคลุมไปถึงค่าเดินทาง ค่าบริการเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ได้ ก็ดูจะเป็นประโยชน์กับคนทั่วไปในชีวิตประจำวันจริง ๆ นะคะ
ถูกต้องครับ การออกแบบให้ครอบคลุมกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่หลากหลาย ในระดับฐานราก ถือเป็นจุดแข็งหนึ่งของโครงการนี้เลยครับ
ทีนี้เรามาดูเรื่องผลกระทบแล้วก็การตอบรับกันบ้าง แน่นอนว่าพอมีข่าวออกมาเสียงเฮดังๆ ส่วนใหญ่ก็มาจากฝั่งผู้ประกอบการรายย่อยพ่อค้าแม่ค้าสมาคมร้านอาหารต่างๆ ใช่ไหมคะ เขาคาดหวังอะไรกันบ้าง
ใช่เลยครับ เสียงตอบรับจากกลุ่มนี้เป็นไปในเชิงบวกอย่างมากเลยครับ ส่วนใหญ่ดีใจแล้วก็รอคอย เพราะว่ามีประสบการณ์ที่ดีจากครั้งก่อนๆ มองว่าเป็นมาตรการที่เห็นผลเร็ว ช่วยเพิ่มยอดขายได้จริง ในช่วงที่โครงการมีผลบังคับใช้
เขาเล่าอะไรให้ฟังบ้างคะ
ก็มีเสียงสะท้อนจากแม่ค้าในตลาดสด ร้านขายของชำ ร้านอาหารตามสั่ง ร้านส้มตำ ไปจนถึงร้านขายอาหารทะเล ที่บอกว่าช่วงคนละครึ่งนี่ ลูกค้าเข้าร้านเยอะขึ้นชัดเจน บรรยากาศคึกคักขึ้นมากครับ
มีตัวอย่างอื่นๆอีกไหมคะ ที่สะท้อนภาพความคึกคัก
มีครับ เช่น พนักงานออฟฟิศบางกลุ่มเล่าว่า ตอนมีคนละครึ่งทำให้ตัดสินใจรวมเงินกันไปทานอาหารกลางวันนอกออฟฟิศบ่อยขึ้น
อ๋อ ใช่ๆ เพราะมันถูกลง
ครับ อย่างไปทานหมูกระทะหรือร้านอาหารอื่นๆ เพราะรู้สึกว่าคุ้มค่ามากขึ้น หรือแม้แต่แพลตฟอร์ม Delivery อย่าง ไลน์ แมน วงใน ก็ออกมาแสดงความพร้อมที่จะสนับสนุนโครงการนี้ เพราะเห็นประโยชน์ที่จะเกิดกับร้านอาหารพันธมิตรของเขาด้วยครับ
ข้อมูลเหล่านี้ก็ดูจะสอดคล้องกับงานวิจัยที่พูดถึงก่อนหน้านี้เหมือนกันนะคะ ที่ว่าช่วยเพิ่มยอดขาย เพิ่มลูกค้าใหม่ให้ร้านเล็กๆ ได้เยอะมาก
ถูกต้องครับ งานวิจัยของรศดรอธิพัฒน์ยืนยันผลกระทบเชิงบวกต่อร้านค้ารายย่อยที่เข้าร่วมโครงการอย่างชัดเจนเลยครับ โดยพบว่าช่วยเพิ่มยอดขายเฉลี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์และเพิ่มจำนวนลูกค้าใหม่ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์
โห เยอะมาก
ยิ่งเป็นร้านค้าขนาดเล็กที่สุดหรือ Micro เอส เอ็ม อี นะครับ ยอดขายเพิ่มขึ้นถึง สี่ร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์
สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ซึ่งเป็นการตอกย้ำว่าโครงการนี้ตอบโจทย์การช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อย และเศรษฐกิจฐานรากได้ดีจริง ๆ ซึ่งต้องไม่ลืมว่ากลุ่มธุรกิจฐานราก โดยเฉพาะร้านอาหารเนี่ยมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจไทยนะครับ มีจำนวนร้านค้าเกือบ เจ็ดแสน ราย
เยอะมากเลยนะคะ
ครับ สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจหลายแสนล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนกว่า สามเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี และส่วนใหญ่กว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เป็นรายย่อย เป็นบุคคลธรรมดา ซึ่งมีความเปราะบางสูง
อืม ค่ะ
การช่วยเหลือกลุ่มนี้จึงไม่ใช่แค่ช่วยร้านค้า แต่ยังส่งผลดีต่อเนื่องไปยังภาคส่วนอื่น ๆ ในห่วงโซ่อุปทานด้วย ทั้งเกษตรกร ผู้ผลิตวัตถุดิบ คนขับรถส่งของอะไรพวกนี้ครับ
ฟังดูมีแต่ข้อดีนะคะ โดยเฉพาะกับร้านค้ารายย่อย แต่ในความเป็นจริง มันก็ต้องมีอีกด้านหนึ่ง มีข้อโต้แย้งหรือข้อกังวลอะไรบ้างไหมคะ เกี่ยวกับการนำโครงการนี้กลับมา
แน่นอนครับ มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ข้อกังวลจากหลายมุมมองเช่นกัน ประเด็นแรกที่ถูกตั้งคำถามคือเรื่องความเร่งด่วนและความพร้อมนะครับ
จะทำทันหรออะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ บางส่วนสงสัยว่าจะทำทันหรือหากจะเริ่มในเดือนตุลาคมนี้จริง ๆ เพราะถึงแม้ว่าจะมีระบบเดิม แต่การเตรียมการการสื่อสาร การเปิดลงทะเบียนร้านค้าใหม่ ก็ต้องใช้เวลา แล้วก็อาจมีปัญหาหน้างานเกิดขึ้นได้เหมือนที่เคยเห็นในโครงการอื่น ๆ ของรัฐในอดีตนะครับ
ใช่ค่ะ เรื่องความพร้อมของระบบภาครัฐนี้เป็นประเด็นที่คนมักจะกังวลกันอยู่เสมอ มีการเปรียบเทียบกับโครงการอื่น ๆ ที่เคยล่าช้าหรือติดขัดบ้างไหมคะ
ก็มีการเปรียบเทียบอยู่บ้างครับ เช่น โครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทที่เคยเป็นนโยบายเรือธง แต่ก็ดูเหมือนจะประสบปัญหาความล่าช้าแล้วก็ติดขัดในรายละเอียดเรื่องระบบและแอปพลิเคชัน
อ่า ใช่ใช่ที่ยังไม่เริ่มสักที
ครับทำให้บางคนกังวลว่าคนละครึ่งรอบนี้จะซ้ำรอยปัญหาเดิมๆหรือไม่ แม้ว่าจะเป็นระบบที่เคยใช้งานมาแล้วก็ตาม
นอกจากเรื่องความพร้อมแล้ว มีประเด็นเรื่องงบประมาณอีกไหมคะ ที่อาจจะต้องใช้งบกลาง
มีแน่นอนครับ คือเรื่องการจัดลำดับความสำคัญของการใช้งบประมาณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากต้องมีการดึงงบกลางมาใช้เพิ่มเติม ก็มีคำถามว่า ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย มีปัญหาอื่นที่เร่งด่วนและควรได้รับการจัดสรรงบประมาณมากกว่าหรือไม่
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างน้ำท่วมที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง หรือปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่อาจจะยังต้องการงบประมาณในการแก้ไขปัญหาและเยียวยาอย่างต่อเนื่อง
อืม จริงค่ะ ปัญหาพวกนั้นก็รอการแก้ไขอยู่
ครับ การทุ่มงบประมาณก้อนใหญ่มาที่โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจลักษณะนี้ เหมาะสมและคุ้มค่าที่สุดแล้วหรือยัง อันนี้ก็เป็นคำถามที่ถูกหยิบยกขึ้นมาครับ
เป็นคำถามที่ท้าทายเหมือนกันนะคะ แล้วในแง่ของประสิทธิภาพในการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมล่ะคะ นอกจากเรื่อง เอ็น พี ซี ที่คุยกันไปแล้ว มีข้อควรพิจารณาอื่น ๆ อีกไหม
มีประเด็นเรื่องผลกระทบต่อการบริโภคโดยรวม overall consumption หรือ จี ดี พี ครับ ผลการศึกษาในอดีตบางชิ้นชี้ว่า แม้คนละครึ่งจะช่วยเพิ่มยอดขายให้ร้านค้าที่เข้าร่วมได้มากก็จริง แต่ก็อาจจะไม่ได้ทำให้การบริโภคทั้งหมดในระบบเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญมากนัก
อ้าว ทำไมล่ะคะ
เพราะอาจเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า crowding out effect ครับ
Crowding out effect มันคืออะไรคะ พอจะอธิบายให้เห็นภาพง่าย ๆ ได้ไหมคะ
ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าปกติเราอาจจะซื้อก๋วยเตี๋ยวร้านประจำใกล้บ้าน ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้เข้าร่วมโครงการ
ค่ะ
แต่พอมีคนละครึ่งเราอาจจะเปลี่ยนใจ เดินไกลขึ้นหน่อยไปซื้อก๋วยเตี๋ยวจากร้านที่เข้าร่วมโครงการแทน เพื่อจะใช้สิทธิ์ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
ถามว่าเรากินก๋วยเตี๋ยวเพิ่มขึ้นไหม ก็อาจจะไม่ใช่ เราแค่เปลี่ยนที่ซื้อจากร้านหนึ่งไปอีกร้านหนึ่งเท่านั้นเอง
อ๋อ
ผลก็คือร้านที่เข้าร่วมได้ประโยชน์ แต่ร้านที่ไม่เข้าร่วม อาจจะเพราะเป็นร้านเล็กมาก ๆ หรือเข้าไม่ถึงเทคโนโลยี กลับเสียลูกค้าไป การใช้จ่ายโดยรวมในหมวดก๋วยเตี๋ยวอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยด้วยซ้ำแค่เม็ดเงินมันย้ายที่นะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันอาจจะแค่เปลี่ยนพฤติกรรมการเลือกร้านค้า แต่ไม่ได้กระตุ้นให้เกิดการบริโภคใหม่ หรือเพิ่มขึ้นมาจริง ๆ เสมอไป
ถูกต้องครับ ดังนั้นประสิทธิผลของโครงการนี้จึงขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งเป้าหมายหลักไว้อย่างไร
อืม อืม
ถ้าเป้าหมายหลักคือการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี และร้านค้ารายย่อยที่เข้าร่วมโครงการ อันนี้ถือว่าโครงการเดิมทำได้ดีและประสบความสำเร็จตามเป้าครับ
ชัดเจนเลยว่าช่วยร้านเล็กได้เยอะ
ใช่ครับ แต่ถ้าเป้าหมายหลักคือการกระตุ้น จี ดี พี ภาพรวม ให้เติบโตอย่างมีนัยสำคัญ การใช้รูปแบบเดิมอาจจะยังไม่ทรงพลังพอ และอาจจะต้องพิจารณาปรับเงื่อนไข อย่างที่นักวิชาการเสนอ เพื่อเพิ่มค่า เอ็ม พี ซี และลบ crowding out effect ลง ซึ่งก็ต้องทำภายใต้ข้อจำกัดด้านงบประมาณที่น้อยกว่าเดิมด้วยนะครับ
น่าคิดมากค่ะ สรุปคือต้องชัดเจนกับเป้าหมายก่อน ว่าอยากได้ผลลัพธ์แบบไหนเป็นหลัก แล้วในแง่ตลาดทุนล่ะคะ นักลงทุนมองเรื่องนี้อย่างไรบ้าง มีหุ้นกลุ่มไหนที่ขยับตอบรับข่าวนี้เป็นพิเศษไหมคะ
ตลาดหุ้นก็มีการตอบรับเชิงบวกนะครับ โดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มที่คาดว่าจะได้รับประโยชน์โดยตรง
กลุ่มไหนบ้างคะ
เช่น กลุ่มค้าปลีก แม้ร้านสะดวกซื้อขนาดใหญ่จะไม่ได้เข้าร่วมโดยตรง แต่ภาพรวมกำลังซื้อที่ดีขึ้นก็อาจส่งผลบวกได้ กลุ่มโรงแรมอาจจะได้อานิสงส์ทางอ้อมจากการท่องเที่ยวในประเทศที่คึกคักขึ้น และโดยเฉพาะกลุ่มร้านอาหารและเครื่องดื่มครับ
มีชื่อหุ้นที่พูดถึงกันไหมคะ
ครับ นักวิเคราะห์จากหลายโบรกเกอร์ก็มีการพูดถึงหุ้นอย่าง Centel เครือโรงแรมและร้านอาหารเซ็นทารา อี อาร์ ดับเบิลยู กลุ่มโรงแรมดีเอราวัน ซี พี เอ็กซ์ ที เดิมคือสยามแมคโคร ซึ่งมีธุรกิจค้าส่งอาหาร หรือ บี เจ ซี Berli Jucker ซึ่งมีธุรกิจค้าปลีกและสินค้าอุปโภคบริโภคว่าน่าจะได้รับอานิสงส์จากโครงการนี้ครับ
แต่ก็มีข้อสังเกตด้วยใช่ไหมคะว่าอาจจะเป็นแค่ผลระยะสั้น
ใช่ครับ มีข้อสังเกตจากนักวิเคราะห์บางส่วนเหมือนกันว่า ด้วยวงเงินเริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท ซึ่งหากเทียบกับขนาดเศรษฐกิจ หรือมาตรการกระตุ้นในอดีต อาจจะไม่ได้ถือว่าใหญ่มากนัก ผลกระทบเชิงบวกต่อผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนขนาดใหญ่ อาจจะมีจำกัด
อืม อาจจะไม่เยอะมาก
ครับ และอาจเป็นเพียงปัจจัยบวกในระยะสั้นสำหรับการเก็งกำไรมากกว่าที่จะเปลี่ยนพื้นฐานของบริษัทในระยะยาว ดังนั้นนักลงทุนก็ยังคงต้องรอติดตามรายละเอียดสุดท้ายของโครงการ ทั้งเรื่องวงเงินรวม ระยะเวลา และเงื่อนไขต่างๆ ก่อนที่จะประเมินผลกระทบได้อย่างชัดเจนอีกครั้งครับ
เอาละค่ะ ฟังมาทั้งหมดนี้ พอจะสรุปภาพรวมได้ว่า การกลับมาของคนละครึ่ง ดูมีความเป็นไปได้สูงมากเลยนะคะ น่าจะยังคงใช้กลไกเดิมผ่านแอปเป๋าตังและถุงเงินที่คุ้นเคยกันดี ด้วยงบประมาณเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้าพัน ล้านบาท และคาดว่าจะเริ่มได้ราวเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ ภาพรวมเป็นอย่างนั้น
ซึ่งแน่นอนว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้ประกอบการรายย่อยจำนวนมาก ที่รอคอยการกระตุ้นยอดขาย แต่ในขณะเดียวกันก็มีเสียงสะท้อนและข้อเสนอแนะที่น่าสนใจ ทั้งจากภาคธุรกิจและนักวิชาการ ว่าควรมีการปรับปรุงเงื่อนไขบางอย่าง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมให้มากขึ้น โดยเฉพาะภายใต้ข้อจำกัดด้านงบประมาณที่แตกต่างไปจากเดิม
ใช่ครับ
มันเหมือนกับว่าเรากำลังหยิบเครื่องมือเก่าที่เคยใช้ได้ผลดีมาชุบชีวิตใหม่ แต่ต้องใช้ในบริบทที่เปลี่ยนไปนะคะ
ใช่ครับ ผมคิดว่าความท้าทายสำคัญของรัฐบาลในครั้งนี้คือการหาจุดสมดุล balancing act ที่เหมาะสม ระหว่างเป้าหมายในการช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อยและเศรษฐกิจฐานราก ซึ่งโครงการนี้พิสูจน์แล้วว่าทำได้ดี กับเป้าหมายในการกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ภายใต้งบประมาณที่จำกัดกว่าเดิม
การหาจุดสมดุลนี่ยากเสมอเลยนะคะ
ครับ ข้อเสนอเรื่องการปรับเงื่อนไขต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์ขั้นต่ำหรือวันหมดอายุ ก็ล้วนมุ่งไปที่การเพิ่มประสิทธิภาพนี้ การกำหนดเป้าหมายหลักให้ชัดเจนตั้งแต่ต้น ว่าจะให้น้ำหนักกับด้านไหนเป็นสำคัญ จะเป็นตัวกำหนดทิศทางการออกแบบรายละเอียด และการสื่อสารโครงการต่อไปครับ ซึ่งต้องยอมรับว่าการจะทำให้ได้ทั้งสองเป้าหมายพร้อมกันอย่างสมบูรณ์แบบนั้น เป็นเรื่องยากมากครับ
เป็นโจทย์ที่ท้าทายจริง ๆ ค่ะ และมันก็ทำให้เกิดคำถามชวนคิดต่อไปอีกนะคะว่า ด้วยงบประมาณที่จำกัด และบทเรียนที่เรามีจากเฟสก่อนๆ รวมถึงข้อเสนอใหม่ ๆ ที่เข้ามาเนี่ย ลองจินตนาการดูว่าถ้าหากเราจะออกแบบคนละครึ่งรอบใหม่ ให้มันมีความเฉพาะเจาะจงมากขึ้นล่ะค่ะ
อืม เฉพาะเจาะจงยังไงครับ
เช่น แทนที่จะให้สิทธิ์แบบกว้างๆเหมือนเดิม อาจจะลองมุ่งเป้าไปที่กลุ่มธุรกิจบางประเภทที่กำลังประสบปัญหาหนักจริง ๆ หรือเน้นไปที่บางพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ที่ต้องการการกระตุ้นเป็นพิเศษ แนวทางแบบนี้จะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า มีประสิทธิภาพมากกว่าการหว่านแบบกว้างๆ หรือไม่
อ่า เป็นคำถามที่ดีครับ
หรือในทางกลับกัน จุดแข็งที่แท้จริงที่ทำให้คนละครึ่งประสบความสำเร็จ อาจจะอยู่ที่ความง่าย การเข้าถึงได้ของคนจำนวนมาก และความรู้สึกเท่าเทียมในการได้รับสิทธิ์อยู่แล้ว การไปจำกัดกลุ่มเป้าหมาย อาจจะทำให้เสียเสน่ห์ตรงนี้ไป อันนี้คงเป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจให้ผู้ฟังแต่ละท่านลองนำไปขบคิดกันต่อดูนะคะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ เพราะมันสะท้อนถึง trade-off ที่มีอยู่เสมอในการออกแบบนโยบายสาธารณะ ระหว่างความครอบคลุม coverage กับความตรงเป้า targeting ซึ่งแต่ละแนวทางก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปครับ
สำหรับวันนี้เราได้เจาะลึกแง่มุมต่างๆ ของการกลับมาของโครงการคนละครึ่งกันไปพอสมควรแล้ว หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ